สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่แตงโมยันไม่ได้แจ้งรับเป็นลูกบุญธรรมชี้ประกันควรเป็นของใครจากที่ทราบกันว่าแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้หนึ่งล้านบาทซึ่งผู้รับสิทธิ์นี้คือลูกสาวของกระติกวัยหกขวบที่แตงโมรับเป็นลูกบุญธรรมช่วยกระติกดูแลมาอย่างดีโดยตลอดซึ่งประเด็นนี้ทางด้านคุณแม่ของแตงโมนางภนิดาศิริยุทธโยธินเปิดใจไว้ว่าแตงโมยังไม่ได้แจ้งรับเป็นลูกบุญธรรมอย่างเป็นทางการยังไม่มีเอกสารใดๆที่แสดงว่าแตงโมรับลูกกระติกเป็นลูกบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นผลประโยชน์หลังเสียชีวิตจึงควรต้องตกเป็นของทายาทหรือบุคคลในครอบครัวแม่ก็จะเดินหน้าเรื่องการตรวจสอบเอกสารธุรกรรมรวมถึงประกันต่างๆที่แตงโมได้ทำเอาไว้ว่ามีอะไรบ้างโดยจะปรึกษากับทนายความด้วยเพราะบางเรื่องมีความซับซ้อนจำเป็นต้องให้ทนายเข้ามาช่วยเหลือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ